สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีนี้มีเรื่องเล่ากับเกดนะคะ และวันนี้สถานีของเราก็พิเศษอีกแล้วค่ะ ผลจาก EP ที่แล้วที่เมนี่ทิ้งท้ายไว้ว่าพี่เกดเคยโดนของ <laughs> และเคยแก้ของใช่ไหม
อืมใช่
ก็เลยนำมาสู่ EP นี้ที่เราต้องเป็นคนเล่าเองนะคะ ก็ได้พิธีกรพิเศษมาเป็นน้องเมนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เกดวันนี้ขออนุญาตเป็นพิธีกรแทนพี่เกดนะใช่เพราะว่า
สวัสดีค่ะ
EP ก่อนหน้านี้ทิ้งท้ายไว้นิดนึงก็คือที่เดี๋ยวไปเจอเพื่อนเนาะแล้วเพื่อนขอให้ช่วยในเรื่องของการที่แบบถอนของออกได้ไหม
อืม อืม อืมอืม
แล้วหนูก็นึกถึงใครไม่ออกก็นึกถึงแต่พี่เกดเพราะว่าพี่เกดเคยเล่าให้ฟังแบบเกือบ5 ปีมั้งแต่ไม่รู้ที่สมองส่วนไหนไม่รู้มันจำได้ว่าแบบ
อืมอืม
พี่เกดเคยเล่า
อ่าฮะ
ก็เลยตัดสินใจโทรหาพี่เกดว่าพี่เกดเพื่อนหนูเป็นแบบนี้พี่เกดมีคำแนะนำไหมทีนี้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์หรือเป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ฟังก็เลยอยากจะให้พี่เกดย้อนเล่าไปเหตุการณ์วันนั้นว่าทำไมโดนของเพื่อที่จะได้ให้ผู้ฟังเนี่ยเขาได้ระมัดระวังด้วยว่ามันเป็นยังไงอะไร
อืม คือเรื่องเนี่ยก็ยาวประมาณนึงแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานมากแล้วประมาณโหยเกือบ20 ปีได้แล้วนะตั้งแต่สมัยปีสองประมาณเนี้ยประมาณปีสองอะคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ทางภาคเหนือไม่ระบุมหาลัยนะอยู่ทางภาคเหนือเนาะสมัยนั้นเรียนอยู่ทางเหนือแล้วเรารู้จักพี่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยสมมติว่าชื่อพี่เอแล้วกันนะเราก็ รู้จักพี่เอเนี่ยแบบคุ้นเคยแบบผ่านการพาไปนั่งสวดมนต์ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยจากพี่อีกคนหนึ่งเราก็รู้จักแล้วทีเนี้ยมันมีวันหนึ่งที่รุ่นพี่ชมรมคนหนึ่งอ่ะผู้ชายเขาก็พาเรากับพี่เอเนี่ยไปรู้จักกับคุณลุงคนหนึ่งซึ่งอยู่หลังมอคุณลุงคนนั้นน่ะตัวใหญ่ๆหน่อยนะอายุประมาณ50-60อ่ะประมาณนั้นแล้วก็จะมีหนวดเขาขาวๆเฟิร์มๆอ่ะ
ค่ะ
ดูคล้ายๆฤาษีแต่ว่าแต่งตัวคนปกตินั่นแหละ แล้วพี่เขาพาเราไปเจอคุณลุงแล้วทำอะไรรู้ป่ะทุกตอนเย็นก็จะไปนั่งสวดมนต์กันที่ร้านของคุณลุงมันไม่เชิงเป็นร้านอ่ะมันเป็นเหมือนห้องที่เขาอยู่อ่ะแต่เขาจะเปิดโอเพนนะเพราะว่าเขาอ่ะทำหน้าที่เป็นคนดูแลที่จอดรถมอเตอร์ไซค์อ่ะอยู่หลังมอสมัยนั้นอ่ะแล้วพวกพี่เนี่ยก็จะไปการสวดมนต์กันตรงนั้นอ่ะคือเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะโดนหรือเราจะเป็นอะไรคือเราคิดแค่ว่าเหมือนเจอคนลักษณะเดียวกันอะสวดมนต์เข้าวัดทำบุญอะอะไรอย่างเงี้ยเมนี่นึกออกปะ
อืม นึกออกค่ะ
อ่ะก็ไปสวดมนต์กันตรงนั้นอะไรอย่างนั้นแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไปเป็นประจำไปเนี่ยไปกับพี่ผู้หญิงก็ไปพี่ผู้ชายก็ไปด้วยกันเนี่ยแล้วมันจะมีโอ้ยเวลาผ่านไปเป็นเทอมเลยนะเทอมนี่คือ3 เดือนนะช่วงนั้นเนาะ
อืม
ช่วงปิดเทอมที่จะต้องแบบกลับบ้านอะกลับมานอนบ้านอะแล้วทีเนี้ยพี่ก็ นอนกลางวันที่บ้านนะแล้วนอนอยู่ชั้นหนึ่งอะแล้วทางศีรษะพี่อะจะเป็นรูปเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรตอนนั้นแล้วก็นอนอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดบอกว่าขับออกไปให้หมดเลยนะไล่ออกไปให้หมดเลยนะเสียงเข้มๆนะเออแล้วพี่ก็เห็นแบบควันสีดำๆอะออกไปจากปลายเท้าตัวเองอะควันดำๆลอยออกไปอะพี่ก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองวะงงแบบนี่กูโดนของเหรอโดนอะไรมาคืองงมากตอนนั้นนะแล้วจำไม่ได้ว่าหลังจากนั้นประมาณวันหรือ2วันพี่ก็ฝันเห็นผู้หญิงคนนึงแก่ๆแบบเป็นผีอะ
อือฮึ
เป็นผีที่ดูไม่ค่อยดีอะที่เขาไม่ได้มาดีกับเราอะเขาก็แบบนั่งยองๆแล้วก็มองเราแบบไม่ค่อยพอใจเขาเรียกมองตาขวางๆใส่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
เออพี่ก็แบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคือตอนนั้นอะรู้แล้วแหละว่าโดนแน่ๆแต่พี่ก็แบบไม่ได้บอกใครไม่ได้บอกคนที่บ้านแล้วใช้วิธีสวดมนต์แต่เรารู้สึกปลอดภัยแล้วล่ะเรากลับมาถึงบ้านมันออกขนาดนี้แสดงว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้เราคิดแบบนั้นไง จนกระทั่งวันที่เราจะต้องกลับไปมอเปิดเทอมใช่ไหมเราก็กลับไปสิ่งที่เราไม่คาดคิดคืออะไรรู้ป่ะเมนนี่มันไม่ได้จบแค่เห็นควันดำออกคือเราคิดว่าการแก้ของมันคือเห็นควันดำออกแล้วเขาออกจากเราไปแล้วแล้วมันจบใช่ป่ะแต่ของพี่ไม่พี่กลับมาถึงมอพี่ต้องผจญอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าการต้องเอาชนะสิ่งที่เขาพยายามทำใส่เราคือตอนนั้นน่ะเราไม่รู้ว่าเราโดนอะไรด้วยซ้ำแต่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราน่าจะโดนจากคุณลุงนี่แหละเพราะว่าที่ผ่านมามันจะมีอาการแบบอยากไปเจอคุณลุงทุกวัน
อือฮึ ค่ะ อืม อืม
บ่อยๆแต่แค่ในช่วงนั้นน่ะเราไม่ได้สังเกตตัวเองไงแล้วทีเนี้ยมันก็มีวันหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าหนักๆคือเราตั้งใจว่าเราจะไม่ไปเจอคุณลุงละเพราะเรารู้สึกไม่ดีละอย่างเงี้ยรู้สึกว่าน่าจะมาจากตรงนั้นอย่างเงี้ยพี่ก็เรียนในห้องเรียนปกติแหละแล้วจู่ๆแบบหัวที่เรานั่งเรียนอยู่เนี่ยหัวเราจะหนักประมาณนึงใช่ไหมแต่นั่งไปพี่รู้สึกเหมือนหัวพี่หนักหลายกิโลมากอ่ะคือจู่ๆก็แบบ
อ๋อ อืม อือฮึ อืม
หนักจนพี่ต้องเอามือคอยค้ำศีรษะตัวเองเพื่อให้มันตั้งอยู่อะเพราะเดี๋ยวอาจารย์เห็นว่าเราแล้วตาพี่อ่ะก็รู้สึกมันปรือแบบคือไม่ไหวแล้วแล้วก็รู้สึกหนักหัวปวดหัวมากแบบมึนไปหมดน่ะรู้สึกตัวเองไม่สบายขึ้นมากระทันหันจนรู้สึกแบบฉันเรียนต่อไม่ได้แล้วอะ ฉันไม่สามารถแบบนั่งเรียนหรือว่าเรียนวิชาต่อไปได้แน่นอนอะพอแบบฝืนเรียนนะจนจบวิชานั้นนะก็บอกเพื่อนแบบไม่ไหวแล้วอะคือกลับไปนอนหอก่อนนะอะไรเงี้ยพอไปถึงทางเข้าหอพี่อะมันจะต้องผ่านไอ้ที่คุณลุงนั่งเขาเรียกว่าอะไรห้องของคุณลุงใช่ไหม
อืม อือฮึ
มันจะต้องขับรถผ่านแล้วในใจตอนนั้นก็แบบเอ้ยลองเลี้ยวไปสักหน่อยนะ
ว้า
รู้ป่ะพอเจอคุณลุงอ่ะอาการที่พี่เป็นหายหมดเลยอาการปวดหัวหนักหัวอาการแบบเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยหายหมดเลยนะเราก็
คือการทำเสน่ห์เหรอ
ใช่เราเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเราโดนเสน่ห์มันเป็น แบบน้ำเวลาเขาให้กินอ่ะเออแต่ว่าพี่ไม่ใช่โดนคนเดียวไงพี่ผู้หญิงอีกคนนึงก็โดนไงแล้วตอนนั้นน่ะเราคิดว่าเราโดนน้อยกว่าพี่ผู้หญิงเพราะว่าคุณลุงอ่ะไปที่ห้องพี่ผู้หญิงด้วยเหมือนไปทำพิธีอะไรสักอย่างที่ห้องอ่ะพี่ผู้หญิงก็มีอาการเหมือนพี่นะแล้วพี่คิดว่าเขาอ่ะโดนหนักกว่าพี่แต่ตอนหลังอ่ะมีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำให้พี่อ่ะสอบถามไปทางพระเนาะตอนนั้นน่ะนะว่าเราโดนจริงไหมพอพี่สอบถามไปท่านก็ยืนยันว่าโดนจริงๆแล้วทีเนี้ยพี่ก็ถามแล้วพี่ต้องทำยังไงท่านก็บอกวิธีแก้มาก็มีพระเหมือนกับว่าห้อยพระที่เรานับถือใช่ไหมกินน้ำมนต์แล้วก็มีสิ่งของที่เขาให้มาเนี่ยก็ต้องเอาไปทิ้งตอนนั้นของพี่ที่เขาให้มาเป็นฤาษีนะแต่ที่พีคที่สุดอะเป็นอะไรรู้ไหมมันนี่
อืม อืม โอ้ อ่าฮะ
พี่เขาทักว่าเกดคิดว่าโดนน้อยกว่าพี่เอใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเกดโดนหนักกว่านะเพราะรูปเราอยู่ที่เขาเขามีรูปของพี่คุณลุงอะแล้วเขาจะทำใส่เราเมื่อไหร่ก็ได้
ก็คือการเติมของ
ใช่มันคือการเติมของ แล้วพอเรารู้ตัวปุ๊บพระท่านก็บอกว่าต่อให้เราดื่มน้ำมนต์คล้องพระสวดมนต์มันก็จะเป็นการแก้ได้แค่ชั่วคราวคือของมันออกชั่วคราวแต่มันไม่ถาวรวิธีการแก้ถาวรคือเราต้องทำสมาธิกำหนดจิตให้จิตเราอะแข็งกว่าคนที่เขาทำใส่เราเราถึงจะหายขาดเขาถึงจะทำอะไรเราไม่ได้
อ่าฮะ ใช่
นับจากวันนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่พี่ต้องผจญกับสิ่งที่เรียกว่าต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นคนเดียวก็คนเดียวไหมก็ไม่แต่ว่าเวลาเราทำเราต้องคนเดียวไงเพราะมันไม่มีใครช่วยเราได้ไงแล้วเซนส์น่ะมันเปิดชัดขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นเวลาพี่เข้าห้องอ่ะเรียนเสร็จกลับเข้าห้องใช่ไหมพี่จะเปิดเสียงพระสวดเลยอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกถึงดวงวิญญาณของใครบางคนที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงแบบอายุประมาณ20กว่าผมยาวๆอ่ะแล้วเขาจะยืนรอพี่อยู่หน้าห้องประจำอ่ะมันเป็นลักษณะแบบผีพรายอะแม่นี่เขาจะคอยมายืนรอพี่อยู่หน้าห้องเมื่อไรก็ตามที่พี่ก้าวเท้าออกจากห้องเขาจะตาม
โอ้โห
กลายเป็นว่าที่พื้นที่ที่พี่ปลอดภัยจากตรงนั้นก็คือห้องพี่อืมแต่อย่าได้พลาดเดินออกไปเมื่อไหร่นะถ้าเราไม่มีสติเราหลุดหรือว่าช่วงนั้นจิตเราตกนะเขาก็เล่นเราได้เหมือนกันมันเลยกลายเป็นเหมือนการยื้อกันระหว่างฝ่ายที่ทำใส่เรากับเราที่พยายามเป็นอิสระจากเขาเราเชื่อไหมพี่ใช้เวลาในการทำเรื่องเนี้ยอยู่ประมาณ1เทอมเต็มๆอะถึงทำให้ตัวเองอะหลุดออกมาจากสิ่งที่ตามเราตลอดเวลาได้อะแล้วเทอมนั้นอะก็เป็นเทอมที่เกรดพี่ตกที่สุดตกที่สุดในบรรดา4
อืม
ปีที่อยู่มา
ก็เขาว่ากันว่าถ้าโดนของชีวิตมันจะตกต่ำทุกๆเรื่อง
ใช่ชีวิตตกต่ำจริงเราจะไม่มีสติหรือจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันน่ากลัวแต่สิ่งเราทำได้แค่ว่าเราต้องมีสติต้องรู้ตัวเองอะไรเงี้ยแต่พี่ก็เชื่อว่าคนเราถ้าปฏิบัติดีอ่ะเราจะสามารถผ่านไปได้อ่ะคือมันจะมีอะไรมาคอยเตือนเราอ่ะ
แต่
อืมประมาณนั้นน่ะแล้วหลังจากนั้นน่ะเหมือนคุณลุงเขาก็ไม่ได้อยู่แถวนั้นแล้วนะอืมแล้วพี่ก็มารู้ทีหลังว่าเออเหมือนเขาโดนตำรวจจับข้อหาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
คือสุดท้ายแล้วอ่ะของมันทำอะไรเราไม่ได้มันก็จะสะท้อนกลับเข้าหาคนทำเอง
ใช่
เออแล้วเขาจะโดนกรรมอะไรเงี้ยมันก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราแล้วอย่างเงี้ย
ใช
อืม
่
คือที่อยากเล่าเรื่องเนี้ยก็อยากจะเตือนคนหลายๆคนว่าอย่าไปเชื่ออะไรใครง่ายเนาะ
อืมรู้หน้าไม่รู้ใจ
ด้วย ใช่อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเราสามารถแก้เองได้นะแต่ว่าเราต้องมีสติเราต้องแบบมั่นคงในพระรัตนตรัยอืม
จัดว่าเป็นการทำของแบบเจาะจงหรือว่าเป็นแบบเหมือนที่เขาเรียกว่าลมเพลลมพัด
ไม่ไม่ไม่อันนี้เจาะจงอย่างนี้คือเจาะจง เจตนานั่นแหละอืม
อืมแต่ก็ผ่านไม่ได้ ซึ่งเอาจริงๆนะจากประสบการณ์ที่รู้มาก็คือรู้มาจากเพื่อนๆนั่นแหละ
อืม อืม
ปกติแล้วคนที่โดนทำของใส่ทำคุณไสยใส่เนี่ย ถ้าไม่แข็งจริงอ่ะสามารถแบบเสียชีวิตได้ภายใน3 วัน7 วันหรือไม่ก็เป็นคนวิกลจริตได้เลย
อืมใช่ใช่
อืม
มันเป็น feeling นั้นแหละแต่ก็คือเอาจริงๆนะชีวิตพี่อ่ะใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งฉันจะมาเจอเรื่องแบบเนี้ย
อืม
งงไหมคือชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบต้องมาเผชิญกับสิ่งที่เราแค่เคยได้ยินตอนเด็กๆเนาะที่เขาเล่ากันน่ะว่าคนโดนของโดนอะไรบ้างก็ไม่เคยคิดว่าชีวิตหนึ่งของตัวเองจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม แต่ณวันที่เจอเราก็คงเครียดจริงแหละแต่พอมันหลุดพ้นออกมาได้อะเราก็รู้สึกว่าเออมันก็
เอออยากจะบอกนิดนึงสำหรับคนที่กำลังโดนอยู่เนาะหรือว่าคนที่อาจจะโดนในอนาคตอะเวลาเราโดนอะบางทีเราไม่รู้ตัวเราต้องมีสติที่คิดถูกคิดผิดกำกับตัวเองอยู่เสมออะ
อืม
เออแล้วอีกอันหนึ่งอะถ้ารู้ตัวว่าเราโดนอะสิ่งที่เราต้องเป็นคืออย่าไปกลัวยิ่งเรากลัวยิ่งเราแสดงความอ่อนแอออกไปนะมันยิ่งครอบเราง่ายขึ้น
อืม
คือเราต้องคิดใหม่ว่าเขาก็คนเหมือนเรา ก่อนที่เขาจะมาเป็นผีเนี่ยเขาก็เป็นคนเหมือนกับเรา
แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้นะเท่าที่หนูได้ศึกษามาเพราะว่าคนใกล้ตัวโดนอะเนาะ
อืมอืม
เขาก็ถูกตกเป็นเครื่องมือเหมือนกันนะ
ใช่ใช่เขาถูกตกเป็นเครื่องมือแต่ถ้าเราอ่ะยิ่งกลัวเขาอ่ะมันก็เหมือนเขาก็ยิ่งมีฤทธิ์เยอะไง
อืม อืม
เหมือนเราปล่อยให้เขามีอำนาจเหนือเราได้อะไรเงี้ยนึกออกปะเออเราก็แค่แบบต้องจิตแข็งกว่าเขาอะจิตแข็งในที่นี้คือต้อง
ค่ะ
ทำสมาธิปฏิบัติให้จิตใจเราเข้มแข็งจนเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้ของพวกนี้มันก็จะสะท้อนกลับเอง ซึ่งระยะเวลาการทำได้ของแต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ
ที่เราเล่าอ่ะไม่ได้บอกว่าตัวเองอ่ะเก่งนะคือถ้าฟังมาทั้งหมดนี้ใช้เวลานานมากเสียเวลากับเรื่องพวกนี้คือ1ปีเต็มๆเลยนะ
ใช่ ใช่
อืมเนี่ย
คนที่เรามาเล่าเนี่ยมันคือเหตุการณ์มันจบแล้วเนาะแต่ว่าณวันที่เราอยู่ในเหตุการณ์น่ะมันนานมากนานแบบเราไม่รู้ด้วยว่าพรุ่งนี้เราจะต้องเจอกับอะไร
อืม ใช่ ใช่ๆๆ1เทอมเต็มๆกับการที่เราโดนมาตลอดแล้วเราไม่รู้ใช่ไหมแล้วก็อีก1เทอมเต็มๆสำหรับช่วงที่เราพยายามแก้พยายามหลุดออกมาให้ได้อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเสียเวลาพอสมควร
อืม อืม อืม
แต่ถามว่าปัจจุบันนี้ เราได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้ที่เราเคยโดนไหมก็ได้นะมันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นอ่ะ
อืม
มันทำให้เราเรียนรู้ว่าคือเขาก็เหมือนเราหมายถึงผีเนี่ยก็เหมือนเรา
ค่ะ
เขาเพราะว่าเขาก็เคยมีร่างกายเหมือนกับเราส่วนคนทำเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเขาคิดไม่ดีอ่ะถ้าเราทำดีสักอย่างเดี๋ยวมาสะท้อนกลับหมดเลย
อืม เออ
มีอะไรถามพี่
แล้วยิ่งสมัยนี้คือความอยากได้อยากมีอะมันไม่ได้ใช้ความอดทนแล้วไง
อ่า
มันคือมันคือเรื่องที่ฉับฉวยแล้ว
อ่า
ใช่กับบางสังคมนะสิ่งเหล่านี้ยังมีอยู่จริงๆ
อ่า อ่า
อืมแต่ถ้า เรารู้สึกว่าโอเคเราคงไม่เจอหรอกมั้งในชีวิตนี้
อืม
ซึ่งเราอาจจะไม่เจอแต่คนที่เรารักอาจจะเจอเพราะฉะนั้นก็เอาไว้เป็นวิทยาทานเนาะฝากเตือนๆกันไปบางทีทำอะไรให้มีสติหรือสิ่งที่ดีที่สุดคืออย่างที่พี่เกดบอกให้เราเจริญสติเจริญภาวนา
อืม อืม
มันก็เหมือนเป็นอาวุธที่อยู่ประจำตัวเราอยู่แล้ว
อืม
อืม
ใช่ใช่เราต้องทำอย่างนั้นแหละ
อืม
พยายามมองตัวเองบ่อยๆว่าแบบเอ้ยเราคิดถึงคนนี้มากเกินไปแบบไม่มีเหตุผลหรือเปล่าวะ แบบถ้าไม่ได้เจอเขาเนี่ยจะเป็นจะตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าอาการเราไม่ปกติอ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะโดน
ใช่ อืม
อืม
ใช่
โหยเล่ามาตั้งเยอะนะ ก็ไม่รู้จะสรุปอะไร <laughs> เอาเป็นว่าก็หวังว่าสิ่งที่เราเล่าไปวันนี้จะคนฟังจะได้ประโยชน์แล้วกันนะคะ
อืม อืม
ก็โอกาสหน้าฟ้าใหม่ <laughs> จะแวะมาเล่าให้ฟังอีกเนาะสำหรับรายการสถานีนี้มีเรื่องเล่านะคะ ก็ใน EP นี้ก็จบลงแล้วค่ะเดี๋ยว EP หน้าจะเอาใครมาสัมภาษณ์หรือมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะกับรายการสถานีนี้มีเรื่องเล่าค่ะสวัสดีค่ะน้องเมนี่ขอบคุณนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ